อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งห้อง kru da ทุกคนเลยค่ะพบกับ kru da นะคะกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยของฤดูร้อนแสนสนุกนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะ kru da ก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนในฤดูร้อนว่าเราจะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะสภาพอากาศก็จะร้อนอบอ้าวนะคะดังนั้นเรามาดูวิธีการปฏิบัติตนในฤดูร้อนกันค่ะหนึ่งเลยค่ะดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำสะอาดนะคะเพราะในช่วงฤดูร้อนนะคะอากาศร้อนก็จะทำให้เรากระหายน้ำนั่นเองค่ะสองค่ะรับประทานผลไม้นะคะรับประทานผลไม้ที่ทำให้เราสดชื่นนะคะอย่างเช่นผลแตงโมค่ะ สามนะคะรับประทานอาหารนะคะที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นแก่เรานะคะอย่างเช่นไอศกรีมหรือน้ำหวานน้ำเย็นนะคะหรือน้ำปั่นต่างๆนั่นเองค่ะ สี่นะคะไม่เล่นกลางแดดค่ะหากนักเรียนเล่นกลางแดดนะคะก็อาจจะทำให้นักเรียนไม่สบายได้นะคะ ถ้านักเรียนจะต้องออกไปกลางแดดนักเรียนก็อย่าลืมอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือร่มนั่นเองค่ะ ห้านะคะล้างมือบ่อยๆนะคะเพราะในช่วงฤดูร้อนนะคะฝุ่นนะคะหรือว่านักเรียนไปเล่นอะไรต่างๆนะคะดังนั้นนักเรียนก็จะต้องล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อให้มือของเราสะอาดนั่นเองค่ะ หกนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เจ็ดนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และที่สำคัญนะคะต้องสดสะอาดด้วยนะคะเพราะหากนักเรียนรับประทานอาหารที่ไม่สดหรือว่าไม่สะอาดก็จะทำให้นักเรียนนะคะเป็นโรคท้องร่วงได้นะคะ นั่นก็เป็นวิธีการปฏิบัติตนในฤดูร้อนนั่นเองนะคะนักเรียนทราบแล้วนะคะในช่วงฤดูร้อนนักเรียนก็ปฏิบัติตามนี้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ kru da ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ค่ะวัสสลามค่ะบ๊ายบาย